เท่ขนาดไหนนะครับ ถ้าวันหน้านะครับแบงค์นี้ราคา หนึ่งหมื่น นะครับ เพียงแต่ว่านะครับวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับเกือบหกสิบปีนะครับผ่านมาแล้วนะครับเพื่อนเกือบหกสิบปีนะครับมูลค่าของแบงค์นี้นะครับสวยใหม่ไม่ผ่านใช้นะครับสวยใหม่ไม่ผ่านใช้นะครับ มีเส้นไมโครฟิล์มนะครับนะพูดผิดขออภัยไปครับมีรูปเสด็จพ่อนะครับรัชกาลที่เก้านะครับงดงามนะครับยังหนุ่มอยู่เลยนะครับแล้วก็นี้นะครับเพื่อนๆมีเส้นไมโครฟิล์มนะครับนักสะสมจะรักเป็นพิเศษสำหรับแบงค์ที่ไม่ถูกการพับ นะครับไม่ถูกการพับนะครับไม่ยับนะครับ แล้วก็สภาพใหม่แบบนี้นะครับมูลค่าก็จะเติบโตอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับวันนี้นะครับไม่มีใครเอามาจ่ายร้อยเดียวแล้วนะครับไม่มีใครเอามาจ่ายกันร้อยเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับ ความภาคภูมิใจความเท่นะครับมันอยู่ที่ว่า ใครกันเล่าที่อุตส่าห์นะครับเก็บแบงค์แบบนี้มาให้นะครับจนถึงยุคนี้ปัจจุบันนี้นะครับใครกันเล่านะครับที่นะครับเก็บแบงค์แบบนี้นะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับทำให้นะครับแบงค์นี้นะครับอยู่นี้นะครับ ใบละนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับยิ่งเราเก็บไว้นานๆนะครับโดยไม่โดนอากาศนะครับไม่โดนความชื้นนะครับเก็บในซองนะครับเก็บในซองอย่าให้โดนความชื้นนะครับเก็บกันอย่างดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับตอนนี้นะครับแบงค์ที่เป็นหมื่นอ่ะก็จะเป็นแบงค์ที่มีอายุประมาณร้อยปีนะครับเกือบเกือบร้อยปีนะครับตอนนี้ที่ร้านมีอยู่ใบหนึ่งนะครับเป็นแบงค์อะไรนะ แบงค์ไทยทีบอ๋อแบงค์ไทยทีบแต่ว่าไม่ได้พาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ก็คือแบงค์เนี่ยตั้งแต่ก่อนยุค ช่วงสงครามแหละช่วงสงครามโลกเลยนะครับแบงค์ยุคนั้นอะยุคไทยถีบนะเป็นแบบใหม่ไม่ผ่านใช้กิ๊บๆแบบเนี้ยใบละหมื่นแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้นะครับโอกาสเป็นของเพื่อนๆนะครับที่อยากจะส่งต่อนะครับความ ความแบบอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้แบบลูกหลานเห็นว่าเราได้เก็บให้เขาแล้วนะครับหรือเราจะเก็บเพื่อตัวเองอีกต่อไปสักสิบปียี่สิบปีนะครับมูลค่าก็จะเติบโตกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแบงค์ร้อยนะครับเรือนะครับ ถึงเวลาหรือยังนะครับเพื่อนๆถึงเวลาหรือยังนะครับที่เราจะมีอย่างดีๆไว้นะครับสักหนึ่งใบนะครับเพื่อความเติบโตเห็นไหมครับจากหนึ่งร้อยบาทนะครับจากหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ผ่านมาแล้วเกือบหกสิบปีถ้าเมื่อไหร่เกือบร้อยปีนะครับเกือบร้อยปีนะครับแต่ว่าทั้งหมดก็อยู่ที่ความ เขาเรียกไงความที่แบบเราจะให้กับคนอื่นต่อไปไหมนะครับเพื่อคนอื่นอ่ะเราจะทำได้ไหมนะครับหรือจะทำเพื่อตัวเองก็เก็บต่ออีกสักสิบปีนะครับเพื่อนๆมูลค่าก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเงินเก็บ ใช้ไม่ได้แต่ ขายได้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูคลิปถัดไปมีอะไรดีอีกนะครับกดติดตามนะครับเพื่อนๆอย่าลืมครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ